สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่บนสะพานแขวน ซึ่งกำลังจะข้ามไปฝั่งวัดเขาบรรจบเพื่อไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ ก่อนจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดเขาบรรจบแห่งนี้นะครับ ถ้าใครมาก็ส่วนใหญ่จะไม่พลาดที่จะมาเดินลอดอุโมงค์ต้นไม้แห่งนี้นะครับ ถ้าเรามาตอนเช้าๆเนี่ยบรรยากาศมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ กับตอนสาย ตอนสายนี่ผู้คนจะเยอะ แต่เช้าๆเนี่ยมันจะเงียบนะฮะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะครับ แล้วก็ไปชมความสวยงามภายในศาลาด้านบนด้วยนะครับ นี่ครับ ดูเสาแต่ละต้นนี่สวยงามมากเลยครับ
ตอนที่เราขึ้นไป
คนมีตังค์พ่อ เช้าๆบรรยากาศเงียบสงบดีมากนะครับ เราจะได้ยินเสียงนกเสียงน้ำไหล เมื่อคืน เรามานอนอยู่ที่ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งเป็นเขตอุทยาน เขตน้ำตก เขาบรรจบนะกางเต็นท์นอนกัน แล้วก็ตอนเช้าเดินข้ามสะพานแขวนมาไหว้พระในวัดเขาบรรจบแห่งนี้ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มีโอกาสก็มาเที่ยวมาไหว้พระที่วัดเขาบรรจบแห่งนี้นะครับ